เอาเว้ย นาทีเดียว
มาเพื่อให้คุ้มกับสตาร์โคมที่เราได้หน่อยเว้ย
ใช่ไหมอันนี้ก็คือด้วยนะ
ใช่พี่กลางคืนเวลากลางคืน
กินอาหารเรียบร้อยครับกินอาหารเรียบร้อย
เฮ้ยผมลืมยาคุณรุดยาบับชิบหายแล้ว
เตรียมดิเตรียม
ทันไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยในกล่องอ่ะ
มีพีเดเตอร์ใช่ไหม
เริ่มแล้ว
ทุกอันเลย
มาเริ่มไป
เริ่มแล้วไปเริ่มเลย
โอเค
ครับวางเลย
วับ วับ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  ผมรู้สึกสนุกว่ะพี่
สนุกอะไรตื่นเต้นเดี๋ยวนี้เขาเรียกตื่นเต้นอันนี้เขาเรียกตื่นเต้น
เดี๋ยวโลก
เขาเรียกตื่นเต้น
เดี๋ยวโลก
เดี๋ยวแพ้มาจะได้หายตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวงอมเลย
เดี๋ยวงอมต่อ
จอย
โอ้เกิดแคมป์เลย
จอยเลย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 
กินยา sanity ให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ใครมี bandage พก bandage กินยา buff เช็ค buff เช็ค buff full check full check
full check full check ไปไปไปทวนทวนทวน
มันเช็ค buff ยังไงวะ
full check full check
เราขึ้นรถใครเราขึ้นรถใคร
รถตัวเองรถตัวเองรถตัวเอง
รถตัวเองรถตัวเอง
ตัวเองดิโอ้โหไอ้ตกกูต่อยเลย
ผ่านแล้วไม่ได้ซ่อมไปไปไป
เริ่มไปไปไปโอ้ใครเรียกรถตัดหน้า
ไป ขึ้นเขาขึ้นเขาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช่ยังจีขึ้นเขา
full check full buff เนี่ยเล่นเอาเบียนเอา full check OC โอ้โหเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เขาเล่นแผนเดิมแล้ว
โอ้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มาพีจีพร้อมมาพีจีพร้อม
เออจีพร้อมจีพร้อมเอ้ยเจ๊เสาเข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 าซ้ายเขาซ้ายเขาซ้ายเขาซ้ายข้างบนข้างบน
ไหนวะ
ข้างบนนู้นน่ะ
มันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ผมร่วงผมร่วงโอ้โหเต็มเลยว่ะ
เพื่อนดิเพื่อนเพื่อน
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ผมโดน
เฮ้ยมา
หลบหลังรถได้หลบหลังรถได้
เตรียมจีพร้อมกัน
ข้างบนก่อน
อย่าเพิ่งรีบเหยียบ
อะไรข้างบนเต็มเลย
ข้างบน
แล้วบนเขาเยอะบนเขาเยอะ
อะไรข้างบนซ้ายมือ
ไล่ไล่ไล่
ซ้ายมือชิดสูงชิดสูง เต็มเลย
อุ้ยโดน
เอาข้างบนก่อนข้างล่างช่างมัน
บนเขาเยอะเห็นไหม
ใช่บนเขาเยอะมาก
เราขึ้นไหน
ไอ้เขาไหนวะ
เขาซ้ายมือ
บนเขาซ้ายบนเราอะ
ผมไม่เห็นใครเลยวะ
เห็นเห็นเลย
อยู่นะ
มาดึงได้ยาผมดึงได้
สายฟ้ากูเพิ่งบิ้วมาเลยเนี่ยสดๆร้อนๆเลย เอาดิเอาดิมือกูยิงระยะเต็มเบาแหละแต่กูสายฟ้าแรงเว้ย
ต้องเคลียร์บน
ดึงหน่อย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 
ดันหน่อยดันหน่อยต้องโถมไปต้องโถมไปไม่ได้บนเขาเยอะ
ต้องผมต้องผม
ใครไข่วะ
เฮ้ยดึงคนนึงดึงคนนึงเฮ้ย
ล้มหนึ่ง เฮ้ยเราตีขวาได้นะถ้ามันบนเขาเยอะ
แอบดันหน่อยแอบดันหน่อยแม่มันชุบเหมือนกันอย่างเงี้ยต้องดันเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ต้องดัน
ต้องมีคนดันนะต้องมีคนดันนะ
ผม
ล้ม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 
ฉีกไปให้
จะติดเขา
ติดเขาอะ
เราอ้อมขวาได้นะอ้อมขวาเอา RPG ยิงด้านขวาได้นะ
อ้อมซ้ายมา
เอาขวาเอาขวาเอาขวาเลยเปลี่ยน
มาจุดผมมาจุดผมมาจุดผมผมยืนอยู่
ไม่ต้องไปเสียเวลากับมันมันดึงเรามันดึงเรา
ยิงอ่ะพี่จีถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ถึงมาด้านขวาเลยมาด้านขวาเลย
มีคนรูดมีคนรูดมีคนรูด
ขวาเลย
ไอ้เชี่ยทนายมันจากไหนวะ
มาดันมานะมาดันมานะมาดันมามาไหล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 มา
อ้อมได้ไหมใครอ้อมได้ไหม
มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
มันยึดเขาเรามันยึดเขาเรา
อ้อมอยู่นะซ้ำหนึ่งละผมส่ง
อ้อมขวามาอ้อมขวามาใครยิงได้ยิงเลยนะ
หลังมาหลังมาหลังมา
หลังไหม
เหมือนมาข้างล่างข้างล่างข้างล่างนี้พี่
ตอนนี้เรา
ตายแล้วจะตายแล้ว ชุบมันชุบชุบ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโดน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 มีบาเรียบ้างคุณคิดเรียบร้อยไม่ได้ผมตาย
ยิงเสร็จรีบซ้ำนะให้มันกลับไปบ้านยิงเสร็จรีบซ้ำ
ยิงให้แล้วตัวข้างบนอ่ะเคลียร์
ขึ้นโดนหลังนะผมมองไม่เห็น
โอ้ยอย่าบัง RPG กันเด้อ
หลังยิงให้แล้ว
เคลียร์
เยอะ
อย่าบัง RPG กันเด้อ
ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ข้างหลังค่อยเคลียร์ข้างหลังเอา RPG ยัดเลย
เฮ้ยขวามาข้ามน้ำแล้วข้ามน้ำแล้ว
ใช่ใช่ใช่เลย
ใกล้ได้ข่าวมาแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ยิง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างดึงหน่อยใครอ่ะ
เฮ้ยขวายิงขวายิงฟรีเฮ้ยปั๊ม
ฮัลโหลฮัลโหลใส่หมวกขาวอ่ะ
เราโดนบีบนะเราโดนบีบนะเราโดนบีบนะ
ปล่อยตายปล่อยผมตายปล่อยมันโดนยิงฟรีมันยิงฟรี
ตอนนี้อุ้ยตอนนี้เราได้ข่าวมันตอนนี้เราได้ข่าวมันแป๊บนะ
ยึดได้
ข่าวแล้วใช่ไหม
ยึดได้แล้ว
เตรียมเลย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 
RPG ยิงละ
ตอนหนึ่งน้อยหนึ่ง
ดูหลังคนนึงดูหลังคนนึงข้างบนนี่เคลียร์หมดเลยใช่ไหม
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วผมเคลียร์หมดแล้ว
สวยสวยสวย
เฮ้ยปั๊มขวามีคนยิงเราฟรีนะใครที่อยู่
ปั๊มขวาปั๊มขวาเดินมาซ้ายเดินมาซ้ายขึ้นเขาสูงขึ้นเขาสูง
ซ้ายเคลียร์ใช่ไหมซ้ายเคลียร์แล้วใช่ไหม
ขึ้นเขาสูงขึ้นเขาสูงขึ้นเขาสูงเตรียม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 
สปาร์กี้มาแล้วสปาร์กี้มาแล้ว
เฮ้ยหลังผมไม่ใช่ป้อมปืนเฮ้ยอะไรวะ
ข้างบนข้างบนเขาพี่
ข้างบนข้างบนเขายังมีอยู่ข้างบนเขายังมีอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบนเลยข้างบนเลยข้างบนสูงคุณดิข้างบน
ผมดูตีนเขาอยู่บนเขาดู
ได้เหรอ
บนเขาสูงเลยเขาสูงสุดเลย
ตรง mark ตรง mark ตรง mark เห็นปะหายตัวอยู่
เออ
ยิงยิงยิงอยู่ยิงกดอยู่
ขวามานะขวาขวามานะ
RPG เตรียม RPG เตรียมเลยใครมี RPG ยัดเลย
ยิง
หาคนครบหลังคนนึงดูหลังคนนึง
น้อยหนึ่ง
RPG ถือนะ RPG ถือนะ reload นะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงเลยยิงเลยยิงอันเลยอันเลย
เอ้ยทำไมผมเห็นสีทองทองวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นบิวเหรอ
นี่พี่อยู่ข้างนี้
โอ้เชียเพิ่งเห็น
ผมคุมตีนเขามันได้นะตอนนี้
นี่ตรง mark ตรง mark ตรง mark ทีมหนึ่งทีมหนึ่งตรง mark ไป
เฮ้ย
สปาร์กี้
เฮ้ยด้านล่างเขาล่างเขาหน้าสปาร์กี้ดันมาสปาร์กี้ดันมา
เอามัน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 
ขึ้นเขาขวามาขึ้นเขาขวามาเขาหินสูงเขาหินสูง หน้าใครอ่ะ
RPG จะหมดแล้ว
ผมยังเหลือ100 กว่า
ซ้ำหน่อย
ยิงไปยิงไปยิงไปใครใคร
ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยฐานถอนไปเลยถอนไปเลยดันไม่ได้ดันไม่ได้มันจะดันมา
RPG หมด แต่พังไปเยอะแล้ว
ชื่อนึกว่าเพื่อน
สวยครับซ้ำสวย
ล่าง
ต้นขวาใครยิงอ่ะมันชิดขวา
ขวามาดันขึ้นเขามานะด้านขวามาดันขึ้นเขามานะ
ช่วยทำไมช่วยขวาหน่อยสวย
ยิงมันยิงมัน
สวยสวยคุณยุ้ยสวย
เจอบ้านมันยังเจอบ้านมันยัง
มีมาอีกตัวมีมาอีกตัว
ยังไม่เห็น
ลงแล้วลงแล้ว
ขวาขวามาเรื่อยๆเลยพี่
ได้นะปั๊มได้นะ
ขวามาเรื่อย
เกือบน็อกคนกลางน้ำกลางน้ำเกือบน็อก
ตายตายตาย
สวยครับสวยครับสวยครับ
สวยครับสวยสวย
กลางน้ำบล็อกหนึ่งกลางน้ำบล็อกหนึ่งบล็อกสองเห็นปะเห็นบล็อกสองปะกลาง
เล่นเล่นไม่เล่นหลังรถนะ
ๆอันนี้ผมอันนี้ผมอันนี้ผม
อ๋อโอเคโอเคโอเคทำไมไม่แต่มันยิงเราไม่ใช่กลางน้ำไม่ใช่พวกเรา
ใครยิงได้ไหม RPG
เอาฝั่งซ้ายได้หมดเลยนะ
วิ่งอยู่ข้างล่างนะเรายิงยัดเรื่อยๆหน่อย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
โอเคโอเค
ลูก RPG ผมหมดแล้ว
ใครโอ้โหใครกระโดดมาตกใจ
โอมผมจะชาร์จแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
น้อยหนึ่งครับน้อยหนึ่งน้อย
กูยิงกูไม่
หาซอมบี้ไปหาเสาหน่อยมันเริ่มพุนแล้ว
ยิงทำดูหมดก่อน
เล็งไปเขาลงปะ
โอ้ยเฮ้ยโดนยิงหลัง
ไม่เป็นไรคุณดิดไม่เป็นไรครับ
อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ไกลอยู่
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
พี่ สกี้มันเล่นปืนพกนี่
มันดันมาแล้วมันดันมาแล้วสปาร์กี้อ่ะ
มันดูแอดแมวเยอะ
คนจีนก็ดู
ผมยิงมาให้เต็มเลยนะ
ทุบทำเหี้ยอะไรกัน
ผมชิดล่างนะพี่ผมชิดล่าง
ไปเลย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 ค่ะไปได้ไปเลย
ชิดเลยชิดเลยชิดได้ตอนนี้ชิดได้มันเริ่มพุนแล้ว
ใช่ใช่สไนเหมือนเดิมนะ
เริ่มกันแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไอ้หลัง
ยิงเข้าคนเอ้ยหลังเข้า
เฮ้ยหลัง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 
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งข้างในล้มหนึ่ง
หาพัน
ดูเพื่อนดูหลัง
ล้ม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 
กำลังวิ่งไปอยู่
ถ้าเรือเต่าล้มอะไรก็รู้อะว่าโดนละ
ใช่
หลังรถหลังรถหลังรถ
รถไหนเฮ้ยเขาขวามีคนขึ้นไปนะเขาขวา
น้ำมันน้ำมันน้ำมันคนขึ้นไปคนขึ้นไปนะ
ผมว่าใครยิงวะ
หลังบ้านมันเต็มเลยโอ้โหเฮียมันถอยแล้วน่ะคุณดิดระวังนะคุณดิดคุณดิดระวังนะ
เสร็จแล้ว
ล้มปาก
โอ้โหเหี้ยอยู่ข้างหลังบ้านเต็มเลย
ใช่หลังบ้านเพียบ
โอ้โห
ต้องยิงเข้าไป
เอาดิเอาดิสปาร์กี้เฮียมาดิ
ไปชิดบ้านไปชิดบ้านข้างล่างได้ไหม
ซ้ายโดนเข่าซ้ายโดนเข่าซ้ายโดน
เขาซ้ายเขาซ้ายไหน
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ต้องยิงอัดเข้าไป
ถ้าชุดหนึ่งหรือชิดบ้านข้างล่างอ่ะคุณรุ้
โอ้โหผมโดนสอง
บ้านข้างล่างเนี่ยถ้ายึดได้อ่ะผมว่ายิง RPG ง่ายกว่านะ
โอเคได้
พี่บ้าน
บ้านเกิด
รอบแรกอ่ะ
ใช่
บ้านเกิดรอบแรกมันอ่ะ
ถ้ายึดตรงนี้ได้น่าจะโอเค เฮ้ยมีคนแอบชิดเข่าซ้ายนะเข่าซ้ายดูดีๆหน่อยอยู่ตรงปั๊มล่าสุด กำลังน่าจะ
ซ้ายล่างใช่ไหมปั๊มซ้ายล่าง
ใช่
เฮ้ยปั๊มด้านล่างข้างล่างมีรถข้างล่างมีรถกำลังขึ้นมา ซ้ายเขาฝั่งซ้ายฝั่งนี้
ใครก็ได้โฟกัสล่างให้ผมหน่อยผมจะยิง
รถขึ้นมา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 ซ้ายใกล้ซ้ายใกล้ซ้ายใกล้ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วนี่ข้างหน้า ห่วยเอ้ย นี่ตรงนี้เลย ฮาร์ปครับฮาร์ปสองตัวเข่าซ้ายโดนสองตัว
ล้ม
นั่ง
เดี๋ยว
เขาตรงผมมีใครคุ้มกันไหมเนี่ยเขาตรงผมเนี่ย
มีตัววิ่งมา
RPG ผมเหลือ6นัดเหลือ6นัดเหลือ6นัด
RPG ผมหมดแล้ว RPG ผมหมดแล้ว
เหลือ21นัด
เดี๋ยวผมจะยึดปั๊มซ้ายนะยึดปั๊มซ้ายได้แล้วเดี๋ยวอันนี้ละ
ขวาผมดูให้อยู่นะ
ตรงไหน RPG ให้ไปยิงมั่งผมเหลือเยอะอยู่ RPG อะ
อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านบ้านเกิดมัน
โอเคได้
โตะตายปะ มันมาตัวนึง
ผมอาจจะตาย
หมดละหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เข่าซ้ายเคลียร์แล้วใช่ปะ
เคลียร์
ล้ม
เข่าซ้ายขยับเลยดันเข้าไป
เข่าซ้ายดันไปปั๊มเลยได้ปะคนที่ไม่มี RPG แล้วอะ
ดัน
สวยยึดบ้านข้างล่างได้แล้วเริ่มเลย
สวยครับสวย
ดักเกิดมันถือว่าเป็นการดักเกิดมันไปด้วย
ดักเกิดด้วยนะ
หลังบ้านมาคนนึง ผมได้ปั๊มผมได้ปั๊มผมได้ปั๊ม
สวยครับ
เฮ้ย เชี่ยมีคนขึ้นเขา
เฮ้ย
โอ้โห
พี่
โอ้โห
ไอ้เสร็จเลย
สปาร์กี้สปาร์กี้
สปาร์กี้ขึ้นเขานะ
เขาไหน
ตรงหีใหญ่อะครับตรง คุณออฟอะ
ฮะ
โอ้โหมันเกิดบ้านเล็กก็ดิ
มันเกิด
เห็นตรงม้าผมไหมตรงม้าผมใครอะมันยิงเพื่อนเราอยู่ใช่ไหม ตอนไหนเห็นไหมบนเขาเราดูหน่อยดูหน่อย
ยิง RPG อยู่
นั้นหรอ ตรงนั้นมีใช่ไหม
มี
บ้านเล็กมีนะ แอบ
เหี้ยแม่งบุกยาก
โอ้โหตรงหายปั๊มตรงปั๊มเกิดตรงปั๊มเกิดโอ้โหเต็มเลยว่ะ มามันพุนละอย่างน้อยๆก็ต้องได้วะแคมเนี้ย
ใช่ใช่
มันพุนแล้วนะ
ตรงคุณออฟมีตรงคุณออฟมีใครวะเคลียร์ยังเคลียร์คนยัง
ล้ม
สวยสวยสวยสายล่างมีคนนะสายล่าง
มันเกิดมายัดหลังเพื่อนเยอะมันเกิดมายัดหลังเพื่อนเยอะ
เวลาอะไร
ตอนนี้เหลือ14 นาที
ต้องเข้าแล้วนะ
รถมามันมา
รถ
ไป
ผมเข้าขวานะพี่
มันมาเปิดป้อมปืน
เออดีเนี่ย
เลยดันเลยต้องมีคนดันเข้าไปหาบิวมาแล้ว
เอ้ยในตรงฝั่งป่าซ้ายบ้านมี
เฮ้ยใครวะ ทำอะไรผมทำอะไรผม
เชี่ย
ทำอะไรเล่นเลย
มันมีตัวตอนไหนโคป่วย นี่
ล่างปั๊มล่างโดน
โอเคครับ
ถามเขาลองมาเติมได้ไหม
เจ็บจะตายแล้วตอนนั้นนะ
ผมยิงบ้านให้อยู่นะผมยิงบ้านให้อยู่นะ
ลูกนี่ฮะไปยิงห้าลูกมาแล้ว
โอ้ยเฮียประชิดบ้านมันแล้วแต่แม่งทำอะไรไม่ได้
ค่อยๆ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 แตะเข้าไป
มันเล่นสไนกันหมดเลยพี่ถ้าอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยเข่าซ้ายเล่นไม่ได้แล้วนะเข่าซ้ายเล่นไม่ได้แล้วโดนยึดแล้ว
เข่าซ้ายผมหายเฮ้ยเข่าซ้ายมันพวกมันเหรอข้างบนอ่ะ
พวกมันยึดแล้วสองตัว
ผมเข้าไปบุกไม่ได้มันเต็มแล้วใครเข้าไปอ่ะ
ผมเข้ามา
ผมเห็นแป๊บนะ
อ๋อ
ใครมาบุกดิ
เวียนเอ้ย
ผมเห็นอยู่บนเขาสองตัวนะ
ล้ม
ตรงม้าผมตรงม้า
ผมทำไมผมเห็นชื่อเพื่อนอะ
มันขึ้นไปสองตัว
ล้มนะผมล้มอ่ะผมล้มแล้วไม่เป็นไร โดนซ้ำ
ไม่ได้ว่ะ
มันอยู่บนยอดเขาสอง
อยู่บนยอดเขาสูงเลยนะสูงสุดเลยนะ
ตรงนี้ล่วงสองแคมป์ล่วงสองแล้วนะสองตัวเลย
โอเคครับ
ให้
เดี๋ยวผมจัดการข้างแคมป์ให้แป๊บนะ
เข้าไม่ได้ว่ะ
ไปไม่ถึงชิบหายคือพยายามไปให้ถึง
เราไปพร้อมกันไหมเราไปพร้อมกันดีกว่า
เราถือระเบิดแล้วซอมบี้ไปเลย
ไปพร้อมกัน
เราฉีกอย่าไปฉีกป้อมเล็กอะอย่าไปฉีกป้อมเล็กอะตรงนั้นอะ ไอ้ตรงฐานเล็กมันจะเกิดไง เราอยู่ห่างตรงนั้นเอาไว้
มันอยู่บนยอดเขาเลยนะยอดเขา
ข้างหลังเยอะของบ้านมันเยอะ
ไม่ใช่ยอดเขาเลยยอดเขา
ไม่หลังอะไรอ่ะ
คนที่เข้าไปเติมมามีบ้องไหม
ผมมี
ตอนนี้ผมระเบิดจากวงนอกให้ตลอดเลย
ผมเข้าไม่ได้ตอนนี้เข้าวอลไม่ได้
นี่มันยึดข้างล่างเราได้แล้วเนี่ย
น้อยตัว ชิดบ้านได้ชิดเลยนะผมยิงให้อยู่
ชิดอยู่โอ้แม่งเยอะจัด
เยอะจริง
นี่ขนาดโยนระเบิดเข้ามาแล้วนะ
เฮ้ยใครมันยิงวะ
โอ้โหไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่เห็นแล้วข้าง
ๆอมตะเว้ย
ไม่ถึง
บนเขาเต็ม
ๆบนเขามีคนหนึ่งครับบนเขามีสองคนละตรงนี้
โอเค
บนเขาดูหน่อยนะ
บนเขาบนเขา
โอ้โห
เอาซ้ายเคลียร์ยังอ่ะ ตรงนี้เคลียร์ไหม
เขาซ้ายโดนยึดแล้วมั้ง
เอาซ้ายต้นยึดไปแล้วไม่เคลียร์
ผม
เขาขวารอดอยู่ใช่ไหมเขาขวา เขาขวารอดไหม
ออกขวาพอได้อยู่พี่
น้อยตัวน้อยตัวในบ้านน้อย
มา เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
สวยสวยยิงกดเรื่อยๆเดี๋ยวพยายามจะ
มีบนเขานะบนเขาซ้าย
หนูล่อมาให้แล้วนะหนูยิงRPG เอาให้
อุ้ยเข้าบนเขามาบนหัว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 มาดันไปแล้วเขาขวาโดนดันมาแล้วจากตรงกลาง
ทำละ
แถววะ
โอ้เชี่ย สปาร์กี้
คุณยุ้ยลองขวาคุณ
ที่ดันมา
สปาร์กี้ขึ้นมาแล้วนะ
จะล้มตัวหนึ่งนะล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มีคนขึ้นเขามา
มีตัว
ให้ผมเข้ามาข้างในบ้านได้แล้วนะกำลังทลายบิวอยู่
เอาเลยครับเอาเลยเต็มที่แล้ว
คุณยุ้ยคุณยุ้ย
เข้าไปได้โอเคเลย
สปาร์กี้โดนนะ
น้อยหนึ่ง
เพื่อนดีว่าเหี้ย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน็อกสอง
โอ้โหสวยจะตายแล้วสปาร์กี้จะตายแล้ว
พอดีละลายบิวอยู่ปะ
ทลายอยู่ทลายอยู่โยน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 
เข้านะผมไม่อยู่ในบ้านมาหลังเข้านะ
โอ้ยเฮ้ย
ผมชุบไม่ได้ผมชุบไม่ได้ผมชุบแล้วรอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
ตายเลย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 ตายแล้วรอตายแล้วรอ
อุ้ยโอ้โหผมล้มว่ะไม่โดนอะไรอ่ะ
ตอนในชั้นสองในชั้นสองไปชั้นสาม
บิวมันน่า
เขากลางเขาตรงกลางอ่ะ
บิวมันน่าจะอยู่
กลางขึ้นมา
น้อยหนึ่งผมตามให้
เฮ้ยเหี้ยข้างผมอ๋อเหี้ยป้อมปืนอุ้ยโอ้โหป้อมปืนยิงโคตรแรงเลย
ตามตัว
ป้อมปืนยิงแรงมาก
น่าจะอยู่ตรงกลางอ่ะถ้าผมเดาไม่พลาด
ล้ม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 
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ปาทูป้อมปืนขวามือใกล้ๆแรงมาก
คุณออฟยิงได้ไหมตรงเขาอะ
ผมยิงน็อกเต็มเลยข้างบ้านจะหมดละ
ข้างบนข้างบนมีปะ
ยิงบิวอยู่ปะ
ผมอะ
ใช่ใช่ใช่ไอ RPG หมดแล้ว RPG หมดแล้ว
ผมยิงเยอะมากข้างบ้านอ่ะน้อยหนึ่งข้างบ้านน้อยหนึ่ง
ของพังกลับไปซ้ำของเลยปะ
ได้
ได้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 จะเอามาใหม่ได้
เอ้าเฮียโดนใครยิงวะเนี่ย
เนี่ยตรงนั้นล่วงนะตรงโดน mark อะเห็นปะใครยิงได้ไหม
นี่ไม่ได้เลยปิดบังละ
โอ้หน้าบ้านมันเต็มเลยว่ะ
มันออกไงอ่ะ
อ๋อ
วาร์ป
เข้าแคมป์
วาร์ปเบส
วาร์ปแคมป์วาร์ปแคมป์วาร์ปเข้าแคมป์แล้วก็
น้อยตัวหนึ่ง
วาร์ปบ้าน
ตอนนี้ผมป่วนซ้ายให้มันเล่นไม่ได้แล้วนะต้องเราต้องได้บ้านตรงนั้นอ่ะแล้วก็ยิงอัดเลย
พยายามอยู่พยายามมาตัวเข้าไปแทรกอยู่
คุณคิดไหวปะ
เอาผมได้นะ
น่าจะไหวน่าจะไหว
คนนี้มีขึ้นไป
ของไม่มี
อยู่กับผมอยู่กับผม
ตรงนั้น
ผมชน
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันปิงไอ้เหี้ยโคตรปิงเลย
คุณทีข้างล่างมีคน
ตายตายนั่นน่ะจะตายแล้ว
เหลือนิดเดียวมันกลับมาเฝ้าเยอะ
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
กำลังขึ้นไปบนเขาคนนึง
มันกำลังชุบตัวเอง
เมื่อกี้
ซ้ำตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตรงต้นไม้หลังเรา
ข้างหน้าข้างหน้า
ตรงริมน้ำมาแล้วไม่เป็นไรขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นบ้านไม่ได้เข้าเลย
เออ
หลังคนคิดคนหนึ่งนะ
โอ้โหเหี้ยนี่จะตายอยู่แล้ว
บนเขาเคลียร์ไหมบนเขาเคลียร์ไหม
บนหลังเขาซ้ายมีนะตามผมอยู่
ดีดนิ้วไม่ทันแม่งบิวแมลงอยู่ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขึ้นมาเขาซ้ายเจอ
แค่เข้าตรงกลางได้อะอะไรก็ง่ายแล้วตอนเนี้ย
โถม
เฮียโอ้โห
ล้างไปแล้ว
โถมไปเลยโถมไปเลยเฮ้ย
ถมเลยครับถมเลย
ใช่ใช่ใช่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปกับเพื่อนเลย
ช่องไปเลยทะลุทะลุทะลุโชกไปเลยทะลุโชกไปเลยเข้าโชกไปเลยเข้าโชกไปเลย
ผมกำลังจอดตรงกลางอยู่
ทำของก่อนเดี๋ยวตามไป
ทะลุโชกไปเลยขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไปเลยใครเดินใครเดิน
ใครไม่รถเอามาเอาขึ้นพาขึ้นหน่อยไม่มีรถแล้วรถพังหมดแล้วเยี่ยมันทำลายรถทิ้งไอ้พวกเหี้ย
มาระเบิดไฟยัดตรงกลางได้ปะระเบิดไฟแช็กอะ
แต่บ้านมันตรงกลางเริ่มแย่แล้วนะ
ผมโดนเยอะนะยัดหน้าแคมป์มันยัดผม
ฉีกไปทางขวาได้ฉีกไปทางขวา
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ตายเหรอผมยิงอยู่ตายผมลองไป
หาบิวเลยหาบิวเลยผมจอดตรงกลางให้แล้ว
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
อาจจะอยู่ตรงขอบก็ได้นะ
กลับมาแล้วแหละ
อยู่ใต้พื้นเหมือนคุณสโนว์เปล่า
สวยสวยเรายึดตรงนี้นะยืนหน้ากระดานไปนะช่วยเล่นช่วยเล่น
ระวังในแคมป์มา
สไนกดให้เพื่อนนะสไนกดให้เพื่อนหน่อยเห็นไหมเต็มเลยมันชุบเพื่อนอยู่
เฮ้ยหลังเข้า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 ข้างบนข้างบนเขาบนเขาตรงแคมป์ไอ้ซ้ายบนนะบนเขานะ
ยิงหน่อยสไนยิงหน่อยเต็มเลย
โอเค
ถล่มอีกถล่มอีก
ตายไปเนี่ยเหมือนจะไม่ได้
โอ้ยเหี้ยมันเดฟมันไม่ออกมาแล้วดิมันกันแต่ข้างใน
เดฟแล้วอ่ะใช่
แสดงว่ามันใกล้แล้วอะดิ
บนเขามีนะเขาสูงเลยอะ
เหลือ10 ลูกเหลือ10 ลูกอาพีแค่10 ลูก
40 ลูกที่ผม40 ลูกที่ผมเมา
โอ้ยผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
คุณมีไหม
แล้วใครจอยไปอ่ะใครจอยไปอ่ะทำไมฉันจอยตามไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้นะไม่มีใครจอนะ
จะมีคนเล่มเข้ามา
เฮ้ย
มันกดแท็บเช็คได้เรากดแท็บเช็คได้ว่าใครมาโซโลมอนเข้ามาไงคุณแชมป์อ่ะ
เอ้า
บอกคุณแชมป์ไหมคุณแชมป์ออก
อย่ามั่วดิ
ไปเลยไปเลย5 ที5 ทีจอดไปก่อนจอดไปก่อนผมว่าตรงนี้ก่อน
5 ลูกสุดท้าย5 ลูกสุดท้าย
ไอ้อะเอาทัวร์ปะลูกบ้อง
เอ้ยผมมี
โอเคจอดแล้วจอด
ยิงเลยยิงเลยยิง
เปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายสุดเลยปะเนี่ยบิวอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่มัน
ยืนกันเยอะๆใช่ปะ
ใช่ใช่
หมดแล้วผมหมดแล้ว RPG หมดแล้ว
โอ้โห
ตรงไหนอะผมมี
โดนหลัง
ยิงไปเรื่อยๆพี่จียิงไปเรื่อย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าคุณมิวบนหัวคุณมิวบนหัวคุณมิวบนหัว
ใครเขาเดินวนกับศัตรูวะนะ
สปาร์กี้สปาร์กี้อยู่กับผม
โอ้โห
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
รู้ดีเกิน
มันยิงโดนได้ไงวะ
ไอ้สปาร์กี้รู้ดีเกิน
สปาร์กี้อยู่บนหัวนี่ไง
ใช่บนหัวบนหัวเลยคุณโอมนี่เลยครับยิงเลยครับยิงเลย ผมดูสปาร์กี้ให้อยู่ มันยังไม่มา
บนเขามีนะบนเขาอะสูงสูงเลยอะสูงสุดเลยอะแม่งไล่ยิงเราอยู่
สปาร์กี้ไง
เหลือ
สปาร์กี้ดันขึ้นมา
โอ้โห
ตันได้ยัง ไหวไหวไหวเพื่อนยิงช่วยยิงให้เพื่อนหน่อยให้เพื่อนชิ้นหน่อย เฮ้ยโอ้โหนี่แม่งแรงจัดมันกำลัง
ใครอ้อมฝั่งนู้นได้ปะใครอ้อมฝั่งนู้นได้ไหมอ้อมฝั่งนู้น
เดี๋ยวไปอ้อมเดี๋ยว
เนี่ยเรายิงทนายยิงตัวโล่งๆนะครับ
เปิดอยู่เนี่ยเปิดบิวอยู่
โอ้ยเฮ้ยตรงแคมเล็กแคมเล็กแคมเล็ก
เฮ้ยเจอโดนเสาโดนเสาโดนเสาเลื่อนรถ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 
พี่
พื้นพื้นพื้น
ซอมบี้เลยซอมบี้เลย
พื้นตรงกลางป่ะพื้นตรงกลางที่เป็นรูป่ะ
ใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
มาระวังนะเต็มเลยนะ แคมเล็กอะ
20 วิว่ะพอเกิดแล้ว มันเกิดตรงแคมป์ข้างล่างเต็มเลยตอนเนี้ย
พยายามอย่าไปเล่นตรงแคมป์นั้นอะ
อยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอ
ซอมบี้เลยซอมบี้เลยซอมบี้เลย
ซอมบี้เร็ว
โหสปาร์กี้หลังโคโดมหลัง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 สปาร์กี้ข้างหลังบนหัวบนหัวบนหัว
เราขึ้นไปแล้วเราล่อนลงมาไม่ได้เหรอ
โถมแล้วสปาร์กี้อยู่โคโดมนะสปาร์กี้อยู่โคโดม ตรงนั้นเขาสปาร์กี้นะลงรถสปาร์กี้ยิงยิงเฮีย
สปาร์กี้แม่นจัด
เออสวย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 
ไม่ต้องให้มันชุบ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
มันต้อง
ชุบหน่อย ชุบหน่อยคุณโน้ชุบหน่อย
พูดใหญ่เลยมันพูดใหญ่เลย
ผมต้องยิงผมต้องยิงผมต้องยิง มันข้างแล้วมันข้างแล้วมันข้างแล้ว
เฮ้ยตรงรถอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
ใครโถมได้มั้งใครโถมได้มั้ง
ผม
ใครขึ้นรถได้บ้างอะผมขึ้นรถไม่ได้แล้วน้ำมันหมด
โอ้ยเนยโดนยิง
ใครเขารอดไปไม่ได้โคตรชิวอ่ะ
ผมร่อนไป
ไม่ได้เลยว่ะมันดักทางผ่านอย่างเงี้ยต้องไปอีกทางนะ
เสาอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยคนเรามีกี่คนวันเนี้ย
คุณอ๊อฟคุณอ๊อฟขึ้นรถป่ะคุณอ๊อฟ
อันนึงมันไปก่อนเลยครับ
มีคุณแชมป์มาเข้ามาคน
อ๋อโอเค
ขยับไม่ได้
เสาอยู่ไหน
คุณแชมป์
ลองยิงอีกรอบลองอีกรอบนึง
เข้ามา คือมีสองคนนอกเข้ามาไง
ผมเกิดไม่ได้แล้วเนี่ย2 นาทีโอ้โห
โอ้โหแล้วใครเข้ามาแทรกกันเนี่ย
ไม่รอละไม่ทันแล้วมั้ง
มีใครจะเข้ามา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันคือมันมีคนเข้าแทนเว้ย
ใครเข้าแทนอ่ะ
มีแจ็คกับแชมป์
แล้วเขาเข้ามาทำไม
เข้ามาทำไม
ผิดเหรอ
ไม่เข้าแล้วไม่ออกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็เนี่ยกด scoreboard อ่ะกด tab ดูอ่ะเห็นเลยน่ะสองชื่ออ่ะ
โอ้โหอย่างแม่นเลย
ตอนเนี้ยเสียเปรียบมากเลย
เขาออกไปแล้วหรือเปล่าแต่ว่ามันค้างอยู่
อย่าง
ค้างชื่อว่ามีคนจอยไม่ได้ตอนนี้ใคร
ค้างชื่อค้างชื่อ
ปากี้ดันมาไอ้ที่แม่งยิงนัดเดียวเข้าหัวตายเลยเฮียโอ้โหดูดิ
ใช่
ดูดิคุณโตบินอยู่โดนหัว
ถือว่าทำดีแล้วถือว่าทำดีแล้ว
ไม่ทันแล้วเนี่ย1 นาทีอ่ะ
เอานะถือว่าเรา
เอาก่อนเอาก่อน
ดีอยู่นะ
เอาให้สุดเอาให้สุดยังไม่จบ
เอาสุด
เอาเว้ยไปเลยโถมไปเลยจังหวะเนี้ยทีหลังก็เตรียมรถให้ดีรถจี๊ปอะเท่านั้นรถอื่นน่าจะไปไม่ถึง
เอาจริงรถจี๊ปก็เอาไม่อยู่ตอนเนี้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่เผื่อรถจี๊ปโดนยิง
ทำไมเกิดไม่ได้วะ
เฮียมันจนที่ผ่าน
โอ้โห
นาทีนึงอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไงวะ
ลดหน่อยลดหน่อย
เฮ้ยขึ้นมาคนตรงเนี้ยใครมีระเบิดขึ้นมา
ให้มุมกล้องผมล็อกเว้ย
โอ้โห
เจอแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่กลางบ้านจิ๊บแม่
ใช่ที่รถมันขวางอ่ะที่รถมันบังอยู่อ่ะ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วว่ะเฮ้ยRPG มา
แล้วไม่ทันแล้ว10 วิ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหมา100 ลูกอ่ะ
โอ้โหผมขึ้นไม่ได้
เออขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้น
เออ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้
มันก็พิมพ์ easy อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยบุกมาปล่อยบุกมา
โอ้